สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ เพชรก็จะมีโยคะนะคะ 3 ท่านะคะ ยืดสะบัก แบบนี้ แบบนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็แขนด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะยืดไปกับเพชรนะคะ มาเลย ตามมาเลยค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานั่งขัดสมาธิแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออกก่อน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก มีสมาธิ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรายืดแขนข้างซ้ายออกมานะ ท่านี้ง่ายมาก แล้วก็นะ นำศอกข้างขวาเกี่ยวไปถึงข้อมือนะคะ แล้วก็หมุน หมุน หมุนสะบัก หมุนแขนแบบนี้นะคะ โห เราจะรู้สึกว่าตึงและปวดมากนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ เลื่อนศีรษะมองไปด้านหลัง แล้วก็ค่อยดันแขนไปนะคะ ด้านหลังให้มากที่สุด หายใจเข้า หายใจออก หมุน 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 นี่ก็จะได้ยืดสะบักนะคะ ได้ลึกไปอีกนะคะ แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ ต่อไปนะคะ เราจะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย หายใจเข้า หายใจออกนะคะ หมุนแขนนะ ศีรษะตามองไปด้านหลังนะ รู้สึกว่าตรงช่วงสะบักและแขนหัวไหล่ของเพชรก็จะติดขัดนะคะ เขารู้สึกปวดมากๆ อดทน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก ใครมีเวลาก็สามารถนะคะ 3-5 รอบ 5-10 รอบได้เลยนะคะ ยิ่งยืดยิ่งดีค่ะ ดีท่าที่ 2 ท่าต่อไปนะ ให้เราอยู่ในท่าคลานนะคะ แล้วก็กางเข่าออกมาแบบนี้เนาะ กางมือออกมาแบบนี้ แล้วเราค่อยๆกดนะคะ หน้าไหล่ลงไปเลยเนี่ย เราได้ทั้งหน้าไหล่และสะบักได้ดีมากๆ โยกซ้าย โยกขวา กดหน้าไหล่ลงไป โยกซ้าย โยกขวา หายใจเข้า หายใจออก ใครก็จะฝึกนะคะ ประมาณสัก 20 รอบหรือ 30 รอบได้เลยค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก อันนี้นะคะ ถ้าใครยิ่งยืดนะคะ หลายๆรอบนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็หมุนหัวไหล่สะบักแบบนี้นะคะ โอ้โห รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก ท่าต่อไปให้เรานั่งนะคะขัดสมาธิแบบนี้เป็นท่าที่3ท่าสุดท้ายแล้ว แล้วให้เอามือทั้งสองมาแตะที่ เข่าทั้งสองข้างนะคะแล้วเราก็ค่อยๆกดไหล่ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็กดมือนะคะไปที่เข่าทั้งสองข้างสลับกันไปแบบนี้ เราก็จะได้ยืดสะบักได้ลึกๆเลยค่ะดีมากๆเลยหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก10 ครั้งถึง20 ครั้งนะคะก็จะดีมากๆจะยืดสะบักได้ยาวๆเลยค่ะ ยิ่งยืดได้หลายๆรอบก็จะดีมากๆค่ะ อ๋อเราก็ได้ยืดไป3ท่าด้วยกันนะคะในการยืดสะบักนะคะโหรู้สึกโล่งสบายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้นะคะก็นำนะคะท่ายืดนะคะแก้ปวดสะบักนะคะไปยืดกันได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะจะได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วย สำหรับวันนี้นะคะเพชรต้องขอขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ